สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิป มาถามเขาดูนะคะว่า next action ของเขาต่อไปเนี่ยเขาจะทำอะไรยังไงนะคะหรือว่าเขาจะขยับเขยื้อนเปลี่ยนแปลงความคิด เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนใจหรือทำอะไรที่มันต่างออกไปจากเดิมที่เราไม่ได้คาดหวังเอาไว้ไหมนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า พลังงานคุณเป็นยังไงบ้าง พลังงานของเขาเป็นยังไงได้บ้างนะคะ มาดูกันว่าอะไรที่จะเซอร์ไพรส์คุณนะคะ ในการกระทำของเขา ในช่วงต่อจากนี้ไปนะคะ ขอดูพลังงานคุณหน่อยค่ะ พลังงานคุณเป็น Four of Pentacles นะคะ Four of Pentacles ตามด้วย The Chariot นะคะ ไพ่ King of Cup ดูเหมือนคุณเองก็ มีความรู้สึกแหละ ไม่ใช่ว่าไม่รู้สึก แต่ว่าเป็นช่วงของการที่คิดถึงอนาคตข้างหน้ามากกว่า การไปต่อกับชีวิตตัวเองยังไงนะคะ ไม่อยากให้ความรู้สึกมาเป็นอุปสรรค ก็เลยอาจจะเก็บตัวเงียบนะคะ อยู่กับตัวเองหรือว่าค่อนข้างมีพื้นที่ส่วนตัวมากๆนะคะ ไม่เปิดเผยกับใครหรือว่าไม่ได้ให้ใจใครๆ ให้ใจใครง่าย ๆ แล้ว เพราะคุณเนี่ยมีคนที่อยู่ในใจแล้วก็คือเขาคนนี้เนาะ คุณก็เลยแบบ งั้นเก็บใจไว้ในลิ้นชักนะเก็บใจไว้ในหีบนะคะ แล้วก็ไปทำอย่างอื่นนะคะ แล้วก็เลือกเส้นทางว่าจะเอายังไงต่อกับชีวิต ไปซ้ายหรือไปขวาอะไรประมาณนั้น หางานใหม่ดีไหมย้ายที่อยู่ดีหรือเปล่าประมาณนั้นนะคะ คราวนี้มาดูกันว่าตัวเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูพลังงานของเขาหน่อยค่ะ คนที่คุณมาถามถึง ตัวเขาในตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ พลังงานของเขานะคะ มีการ moving forward เนาะ มีบางอย่างที่เกิดขึ้นแล้วเขาก็กำลังทำมันอยู่ แล้วก็ทำมันต่อไปอยู่นะคะ continue นะ Six of Swords นะคะ ก็เหมือนเป็นการ move ไปข้างหน้านะคะ ใช้ชีวิตต่างคนต่างก็ move นะ มีความมุ่งมั่นต่างกัน คนนึงไปแบบที่มันโดนผลักดันกับอีกคนนึงไปแบบ มีความโลดแล่นในใจที่จะต้องไปอะไรอย่างเงี้ยไปวางแผนใหม่มองหาโอกาสใหม่ๆให้กับชีวิต ส่วนอีกคนนึงเนี่ยไปเพราะจำเป็นที่จะต้องไปเนาะ เหมือนเขาจะโยกย้ายนะคะ หรือว่า ย้ายตัวเองย้ายความรู้สึกอย่างนี้ก็ได้เนาะเป็นพลังงานของการที่คิดว่าจะต้องย้าย ไปสู่ความสำเร็จอีกจุดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปแบบที่คนอื่นเขาพาไปอย่างนี้ก็ได้ ไปเพราะตามคำแนะนำอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเห็นไหมคนนี้เขาไม่ได้เป็นคนขี่ไม้กวาดนะ คนนี้เขาไปซ้อนท้ายเฉยนะคะ ไปทำตามที่คนอื่นบอก แบกภาระหรือว่าแบกความหวังตรงนั้นเอาไว้นะ ด้วยไพ่หกดาบนะคะ แบกน้องแมวด้วย แต่คุณนะไม่ต้องแบกเลยนะคะ มีอุปกรณ์พร้อมน้องแมวก็สบาย คุณก็สบายแค่ขับรถไป แค่ลงมือทำก็ทำได้แล้วอะไรเงี้ย แต่ตัวเขาเหมือนต้องแบกอยู่บนพื้นฐานของความหวังหรือความคาดหวังหรือต้องทำให้เหมือนเหมือนกับคนอื่นประมาณนั้นนะ อ่ะคราวนี้มาดูกันนะคะ ว่าพลังงานของเขาเป็นยังไงได้อีกนะคะ คุณเป็นใครได้บ้างนะ คุณเป็นธาตุดินธาตุ น้ำนะคะ ตัวเขาธาตุลมอ่ะเขาธาตุลมอีกแล้วนะเขาค่อนข้างที่จะสับสนลังเลนะคะ ว่าจะเอายังไงอยากได้ข้อตกลงข้อสรุป เหมือนเขาไปแล้ว เหมือนเขาไปตามคำบอกเล่าอ่ะ ที่คนอื่นบอกว่า เอ้ย ไปทางนี้ ไปเดี๋ยวพาไป ไปทางนี้มาขึ้นซ้อนท้ายอะไรเงี้ย เดี๋ยวก็ถึงอะไรเงี้ย พอไปสักพักหนึ่งเอ๊ะเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะเส้นทางนี้ไม่ใช่นะ คุณหลงทางหรือเปล่า ที่เราคิดว่าเราจะไปทางนี้ไปทางเดียวกันมันคนละทาง เราน่าจะบอกชื่ออำเภอเดียวกัน แต่มันอาจจะอยู่คนละจังหวัดนะคะ มันเลยทำให้เขารู้สึกว่า เอ้ย ไม่ได้แล้ว เขาต้องเชื่อ intuition ของเขา เชื่อจิตใต้สำนึกของตัวเอง ไม่ให้เชื่อคนอื่นมากจนเกินไป เพราะตอนนี้เหมือนตัวเองต้องเดินทางตามคนอื่น ตามคำบอกเล่า ตามกระแส ตามทิศทาง ซึ่งมันอาจจะไม่ตรงกับเขาในตอนนี้นะคะอ่ะคราวนี้มาดูกันดีกว่า เขาจะเปลี่ยนหัวเปลี่ยนทิศไหมคะ เขามีความคิดยังไงกับคุณ ทำไมพลังงานเขาถึงเกิดขึ้นแบบนี้ เขามีความคิดยังไงกับคุณในเรื่องนี้ตอนนี้คะ โอ้ เขาพร้อมตัดนะ เขาเหมือนกับว่า เนี่ยทางที่เขากำลังมุ่งหน้าไปเหมือนเขาเคยคิดว่า เขาจะตัดคุณ และมันเป็นความจริงทางเดียวแล้ว หรือเขาเคยพูดอะไรกับคุณเอาไว้นะ ว่าเขาจะตัดนะคะ แล้วก็เหตุผลของเขาเนี่ยถูกต้องแล้ว แต่เขาก็มองเห็นว่าคุณเองก็ไม่ได้สะทกสะท้านอะไรเนาะกับการตัดสินใจของเขา เมื่อคุณได้ยินคำพูดนั้นหรือว่าสิ่งที่เขาพูดออกมา เขามองว่าคุณ เอ๊ะทำไมมีทิศทางความรู้สึกที่เปลี่ยนไป หรือว่าคุณนิ่งเฉยได้ขนาดนี้ คุณเป็นไพ่ The Hermit ซึ่งคุณไม่ต้องอาศัยใครเลย คุณอยู่นิ่งๆ ไม่ต้องหนี คือคุณไม่หนีอ่ะ คุณนั่งอยู่กับที่ แล้วก็ไม่อะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ มันเป็นอารมณ์เหมือนกับว่าคุณไม่ได้จะทำประชดประชันอะไรแล้ว คุณโตแล้ว คุณเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็คุณยอมรับมันได้แล้ว ตื่นรู้อ่ะ แล้วมันทำให้คุณนิ่ง ไม่ต้องไปวิ่งไล่ตามใคร หรือต้องแบบขอไปกับใคร หรือขอความ หรือขอเข้าพวกกับใคร คุณไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น อันนี้คือสิ่งที่เขามองแล้วเขารู้สึกว่า เขาอุตส่าห์ตัดคุณนะ ทำไมคุณยังนิ่งอยู่ได้ เขาเริ่มสงสัยในตัวเองว่าแล้วสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยถูกไหมนะคะ เขามีความสงสัยค่อนข้างมากในเรื่องของความคิดความรู้สึกของเขาอะนะ แต่สิ่งที่เขาเห็นคือคุณนิ่งมากๆเลย คุณเฉยเมยกับสิ่งที่เขาพูด มันมีลักษณะที่ว่าคุณไม่บล็อกเขา แต่คุณก็ไม่ทักเขา คุณทำอย่างนั้นได้ยังไง คุณไม่รู้สึกอะไรกับเขาหรอนะคะ มันทำให้เขารู้สึกว่า เอ๊ะ มันเหมือนเขาหนีคุณก็แล้ว หันหลังให้คุณก็แล้ว แต่อาการของเขาคือหันหลังมาแล้ว คือตัวเองไปเอง แต่ก็หันหลังวกหัววนกลับมา เพราะความนิ่งของคุณไง อย่างที่บอกเลยพลังงานคุณคือรักนะ แต่ฉันขอเก็บหัวใจไว้ในลิ้นชัก ถ้าไม่มีคนที่เหมาะสมฉันก็ยังไม่ได้จำเป็นต้องเอาออกมาใช้ ก็เก็บไว้ก่อนอะไรประมาณเนี้ย เพราะกับคนคนนี้ คุณอาจจะเคยรักเขามาก แบบไม่เคยที่จะคิดว่าจะปล่อยเขาไป หรือปล่อยเขาไปจากความรู้สึก แต่ว่าท้ายที่สุดแล้ว ด้วยคนคนนี้ที่พยายามทำอะไรบางอย่าง หรือว่าด้วยคำพูดหรือการกระทำของเขาการแสดงออก มันทำให้คุณรู้สึกว่า งั้นไม่จำเป็นต้องทำอะไรแล้วไหมนะคะ อ่ะ คราวนี้ แล้วในตอนนี้เนี่ย เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง เขามองดูแล้วว่าคุณเป็นคนที่ดูนิ่งมากกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ที่เกิดขึ้น ไม่ได้วิ่งไล่ตาม ไม่ได้สนใจแล้วมันจะพังลงไปไหม หรือว่ามันจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณนั่งสมาธิแล้วก็ คิดอะไรคนเดียวเพลินๆ ในขณะที่เขาพยายามหนีออกไปจากความสัมพันธ์นี้อ่ะ เขา มองว่าคุณน่ะ กำลังสับสนอะไรหรือเปล่า ขัดแย้งกับสิ่งที่ตัวเองคิดอยู่ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะตัวเขาเองจริงๆเขานั่นแหละที่ขัดแย้งกับตัวเอง แต่เขากลับมองว่าคุณน่ะ ขัดแย้งอะไรกับใครอยู่หรือเปล่า <laughs> ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เขามองว่าตัวคุณเองก็ขัดแย้งกับเขา มันไปด้วยกันไม่ได้ เขาพยายามคิดว่าคุณพยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะดึงรั้งเขาไว้ หรือเนี่ย เพื่อต่อรองเขาบางอย่าง หรือคุณกำลังมีเหมือนกับ ดื้อแพ่งอะ ไม่ยอมในสิ่งที่เขากำลังทำหรือว่าไม่ยอมรับในสิ่งที่เขา แบบดีไซน์ให้มันเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะมีพลังงานเป็น The Strength มาก เข้มแข็งเข้มแกร่งเข้มแข็ง แล้วก็แข็งแกร่งมากเลยที่จะต่อต้านเขาอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าคุณต่อต้านเขา แล้วก็เหมือนกับคุณพยายามที่จะ balance ให้ได้ เหมือนกับ negotiate กับเขาต่อรองกับเขาให้ได้อะในเส้นทางที่คุณต้องการอะไรเงี้ยค่ะเขามองว่าคุณค่อนข้างที่จะหัวดื้อด้วยนะ หัวดื้อหัวรั้นนะคะ เขาต้องการที่จะควบคุม control ในความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ ไม่ว่าจะทั้งคำพูดการกระทำหรืออะไรก็ตามทีอะแต่เขารู้สึกว่าคุณนิ่งมาก พลังงานของเขาด้อย ในเชิงที่เป็นการ take action อะเขาดูด้อยกว่าคุณมาก แต่เรื่องของความคิดเนี่ยคนคนนี้โอ้โหคิดได้เยอะแยะมากมายเลยในการที่จะคิด ที่จะควบคุมคุณอะแต่ว่า มันไม่มีทางไหนที่จะสู้ได้เลยอะมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า คุณดูเอาใจยาก คุณควบคุมยากนะคะอ่ะคราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงตัดสินใจหรือว่าเปลี่ยนใจอะไรไหมจากสิ่งที่เขาพยายามที่จะเป็นอยู่ในตอนนี้ เขาพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงอะไรไหมคะ เหมือนเขาเองก็ ไปศึกษานะ ไปเหมือนกับทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ คุณอาจจะเป็นคนที่เขาไม่ค่อยได้เจอโดยปกติในชีวิตอะมันเลยทำให้เขาแบบต้องไปตามหาบทเรียนใหม่ๆ หรือไปปรึกษาเพื่อนนะคะ เอาเรื่องนี้ไปปรึกษาเพื่อน หรือแม้กระทั่งแบบ เข้าไปในอินเทอร์เน็ต แบบไป coaching ไปดูว่าแบบ ผู้ชายโค้ช แบบ สุดเด็ดเคล็ดลับในการที่จะ เอาผู้หญิงยังไงให้อยู่หมัด เอาผู้ชายคนนี้ให้อยู่หมัด คนแบบนี้ต้องทำยังไง อะไรอย่างเงี้ย มันออกแนวแบบเหมือนไปหา challenge เพิ่ม ไปหาความรู้เพิ่มเพื่อที่จะแบบให้คุณได้อยู่ภายใต้การควบคุมของเขา มันไม่เชิงว่าเขายอมหรือไม่เชิงว่าเขาจะ ไม่เปลี่ยนใจ แต่ว่ามันเป็นการที่เขาจะปรับตัวเองยังไงให้เขาได้ชัยชนะ แล้วเขาก็ได้อยู่เหนือความสัมพันธ์นี้อะค่ะ มันไม่มีการเปลี่ยนแปลง <laughs> มันเหมือนเป็นการอยากเอาชนะมากกว่าเนาะ อะแล้วเขาจะอยากเอาชนะคุณไปเพื่ออะไรคะ การที่เขาทำมาทั้งหมด การที่เราอ่านมาทั้งหมดเนี่ย เขาอยากจะเอาคุณชนะ อยากเอาชนะคุณไปเพื่ออะไร เพื่ออะไรกัน เห็นลูกแก้วสองอันเนาะ คนคนนี้อาจจะไม่ได้อยากยอมรับกับโชคชะตา หรือว่าไม่ได้อยากยอมรับกับ หรือเขาอาจจะไปฟังอะไรมานะคะ เกี่ยวกับ เรื่องของ spiritual ใน YouTube ในโลกอินเทอร์เน็ต อาจจะเป็นเรื่องของเนื้อคู่ เรื่องของคู่เวรคู่กรรม หรืออะไรอย่างนี้ก็ตาม twin flame อะไรต่างๆ เนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อในเรื่องราวเหล่านี้ ก็เลยเหมือนอยากจะต่อต้าน เพราะฉะนั้นน่ะ คุณหรือเปล่าที่เป็นคนที่มี high intuition แบบนี้เนาะ คุณรู้อ่ะ คุณเป็นแม่หมอหรือเปล่า แล้วเขาเหมือนกับต่อต้านคุณอะไรอย่างเงี้ย พยายามจะพิสูจว่า พยายามที่จะบอกว่า คุณอะ คิดผิด แล้วก็ intuition หรือว่าจิตใต้สำนึกของคุณอะไม่ได้ถูกเสมอไปประมาณนั้นนะคะ เหมือนอยากเอาชนะมากกว่า อยากจะให้คุณ วิ่งไล่ตามเขา เขาเหมือนใช้กฎแรงดึงดูด เหมือนไป coaching แต่ไม่ได้รู้เกี่ยวกับ spiritual เรื่องของจิตวิญญาณ เพราะเขามองว่าโลกใบนี้เขาสามารถควบคุมได้อะคิดดูก็แล้วกัน เขามองว่ามันอยู่ใต้ตรงนี้ แต่เขาหารู้ไหมว่าตัวคุณเองก็ มีเซนส์ลางสังหรณ์ที่ก็ดีกว่าเขามากอะ ในขณะที่เขาคิดว่าตัวเองเก่งมากเลยในการที่จะกุมทุกอย่างไว้ในมือ แต่จริง ๆ แล้วทุกอย่างมันอยู่ภายใต้การ control ของคุณมากกว่านะคะ เขาอยากเอาชนะคุณค่ะ เขาอยากเอาชนะคุณ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคุณ คุณทำอะไรหลายๆอย่างที่เขาเซอร์ไพรส์เนาะ แล้วมันทำให้เขาแบบไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงรู้ ไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงสามารถเป็นคนที่ healing เยียวยา คุณเป็นเหมือน starseed เป็นเหมือน ดาวเด่น เมล็ดพันธุ์ที่มาเพื่อที่จะกอบกู้โลกอะไรเงี้ย ในเชิงจิตวิญญาณ แล้วก็ภายในจิตใจอะไรเงี้ย เพราะคุณเป็น The Hermit คุณเรียนรู้มาเยอะนะคะ แต่เขาอ่ะไม่เคยเรียนรู้เรื่องนี้ เห็นไหม เขายังต้องไปปรึกษาคนอื่น เชื่อฟังคนอื่น ทำตามคนอื่นที่เขาพูดที่เขาบอก เพื่อที่จะมาพิสูจว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่อ่ะ มันเหมือนวิทยาศาสตร์กับ ไสยศาสตร์มาตีกันอ่ะ คุณเหมือนออกแนวจิตด้านจิตวิญญาณ ตัวเขาออกแนวแบบเชิง วิทยาการอะไรอย่างเงี้ย แล้วเหมือนจะเอามาตีกัน ซึ่งมันคนละศาสตร์นะคะ แล้วการที่เขาพยายามที่จะควบคุมว่าโลกใบนี้ต้องอยู่ภายใต้กำมือของเขาเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ คนนี้ถามว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนใจไหม เขาไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือเปลี่ยนใจนะคะ แต่ว่าเขาจะปรับวิธีการมากกว่า ในการที่จะเข้าหาคุณ แล้วก็ปรับวิธีการในการที่จะควบคุม control คุณ แล้วก็ จะเอาคุณแบบลงให้ได้อะประมาณนั้น ดูแล้วพลังงานเขายังไม่มีพลังงานของการสำนึก หรือว่าพลังงานของการ เรียนรู้จริงๆอะค่ะ อ่ะ แล้วในแนวโน้มข้างหน้าตัวเขาจะมายังไงอะให้คุณจะได้ตั้งรับเนาะ แนวโน้ม โอ้โห แล้วท้ายที่สุดเหมือนเขาจะไปรู้เนาะว่า ไอสิ่งที่เขาไปเชื่อใจคนอื่น หรือว่าทำตามคนอื่นเนี่ย อาจจะไม่ได้เหมาะกับเขานะคะ เพราะว่าความรักมันไม่ใช่การเอาชนะ ความรักคือการที่ ความรักคือ สิ่งที่จะจัดการกับความรักได้คือความรักเท่านั้นน่ะ แต่เขาอาจจะเห็นแก่ตัวเกินไปนะคะ กับการที่ตัวเขาไม่ได้มองเห็นความรักที่คุณมีให้อะค่ะ คนคนนี้ ถามว่าในอนาคตหรือ action ถัดไปของเขาเขาทำไงหรอ เขาก็ยัง เขาจะรู้แหละ หรือมีเหตุบางอย่างที่ทำให้เขาได้รู้สึก แต่ว่าเขาก็จะยังทำในสิ่งที่เขาคิดว่ามันดีอยู่นะคะ ก็ยังไม่เห็นเชิงว่า อ่ะ สำนึกหรือว่าเสียใจ ในเชิงที่ทำผิดกับคุณอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามองว่าเขาเสียใจ มองว่าเขายังเสียดายเนาะกับความรักดีๆที่มีกับคุณอะเพราะดูแล้วคุณเองก็ไม่ได้ยอมนะคะ ก็เลยมองว่าตัวเขาอ่ะน่าจะ รู้สึกแหละ รู้สึกบ้างแหละ อาจจะเสียใจที่เดินตามทางคนอื่น เสียใจที่ไปเลือกคนที่เขาไม่ได้อยากจะเลือกจริงๆ เพื่อที่จะ ทำให้คุณแบบเสียใจอะไรเงี้ยแต่ว่าท้ายที่สุดเขาเสียใจเองนะคะก็ประมาณนี้เนาะเพราะว่าดูแล้วคุณเองก็รักยังไงคุณก็รักอย่างนั้นรักด้วยความปรารถนาดีนะคะแต่ในเมื่อคุณกับเขาไปในทิศทางเดียวกันไม่ได้อยู่กันคนละความเข้าใจบนพื้นฐานของความเข้าใจที่ไม่ตรงกันอะยังไงความสัมพันธ์มันก็ไปไม่ได้คุณเองก็ไม่ฝืนนะไม่เห็นว่าคุณฝืนแต่ดูแล้วเขาจะฝืนนะคะก็ เนาะก็หวังว่าเขาจะตื่นรู้แล้วก็ สามารถที่จะคิดเองได้กับเรื่องนี้นะคะโดยที่ไม่ต้องแบบไปพึ่งพาคนอื่นมากนะก็ประมาณนี้นะคะ action ถัดไปของเขาก็อย่างที่พูดไปเลยนะคะแล้วก็การเปลี่ยนใจของเขาเกิดขึ้นไหมก็ค่อยๆดูกันไปเนาะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ